Rition. In, e ตอนระเบิดแบบนั้นก็คือ,อ,อ,อเป็นเหมือนจรวดเลยนะของพี่ก็เหมือนกันก็เอาสายใส่ลงไปแล้วก็ปิดสายแล้วสายก็จะมันแตกความแรงก็จะแรงกว่าด้วยนะครับขึ้นตู้่คนตรงหน้ครับผมน้อยๆอันนี้สนุกคล่องๆแบบนั้นเลยนะเนี่ยเริ่มตรงนี้เข้าเข้าเราต้อง ไว้บังใจจากองค์การวิทยาศาสตร์แห่งชาติที่ได้ให้โอกาสบริษัทเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาในการผลิตและก็จัดจำหน่ายชุดกิจกรรมสื่อการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์เอเนซมเซอไซครั้งนี้นะคะมีความชำนาญของตัวเองเข้ามาช่วยกันเนี่ยมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่แล้วก็น่าชื่นชมมากนะครับกับทโอกาสนี้ขอบคุณทางบริษัทแคปโนะครับทางผู้บริหารและก็ทีมงานทุกท่านนะครับที่ช่วยกัน พัฒนาอของเล่นชุดเปลือนไซนส์ขึ้นมาไม่ได้นะครับแล้วก็เราได้ลองตลาดมาสัก้นๆอีกแล้วนะครับคุณครูหลายๆที่นักเรียนนะครับแล้วก็ผู้ปกครองกไไ็ได้ได้ลองเล่นหาชุดนี้จนเรามั่นใจว่าถึงเวลาที่เราจะได้นำสินค้าชุดเปลือนไซส์เนี่ยออกสู่ตลาดน,นะครับออกสู่พี่น้องประชาชนทั่วไปในวงกว้างได้แล้ว วันนีก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ทางองค์การพิพิพพธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติกับทางบร,ริษัทแกมราโกประเทศไทยเนี่ยได้จัดการเปิดตัวของเล่นวิทยาศาสตร์เฟิร์มไซด์จงเป็นทางการขึ้นเราคาดหวังว่าเราอยากจะเห็นคนไทยได้เล่นของเล่นคนไทยได้เรียนรู้จากของเล่นคนไทยได้สนุกสนานและได้ค้นพบสิ่งแ่ากๆจากการเล่นของเล่นวิทยาศาสตร์ น้องแต่ละโรงเรียนจะได้รับนะคะก็จะมีค้ากันไปทั้ง4ชุดกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละชุดนี้คือชุดอะไรนะคะขออภัยอีกทีนะครับผมนะก็วันนี้มา เปิดตัวงานของเล่นวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งก็เป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติกับบริษัทแกมมาโก้ประเทศไทยเราเชื่อกันว่าของเล่นเนี่ยเป็นสิ่งที่สําคัญมากสําหรับเด็กๆสําหรับการเรียนรู้นะครับก็เลยมีความร่วมมือกันขึ้นระหว่างทางอพวชกับทางบริษัทแกมมาโก นักวิชาการของอพปชนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยกิจกรรมที่เราพัฒนาขึ้นมาก็าจะใช้กันอยู่แต่ในที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับแต่ว่าก็เป็นโอกาสดีที่เรามีพันธมิตรของเราที่อยากที่จะนําในเรื่องของการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ผ่านของเล่นเนี่ยนะครับออกมาสู่พี่น้องประชาชนในวงกว้างนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในการลดความเหลื่อมล้ําทางด้านน้องๆที่ไม่ได้มาเล่นที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ก็สามารถที่จะ จัดหาของเล่นเหล่านี้ไปเล่นไปเรียนรู้ที่บ้านได้นะครับซึ่งของเล่นวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้เนี่ยเรานำมาทั้งหมด4ชุดนะครับเราเรียกว่า4ชุดชุดแรกก็จะเป็นชุดการทดลองทางวิทยาศาสตร์ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการช่วยคุณครูนะครับในเรื่องของการสอนให้มีความสนุกสนานแล้วก็สามารถที่จะให้เด็กๆและก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยกลับไปเล่นเองที่บ้านได้นะครับชุดที่2ก็จะเป็นชุดของเล่น นะครับเป็นของเล่นที่เราพัฒนาขึ้นมาจากหลักกลไกง่ายๆในชีวิตประจําวันนะครับน้องๆก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของแม่เหล็กบ้างในเรื่องของการถ่วงน้ําหนักบ้างในเรื่องของอการหมุนเรื่องของเชือกอะไรต่างๆบ้างนะครับก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่สามารถจะเล่นได้ด้วยตัวเองชุดที่3เป็นเรื่องเกี่ยวกับ IOT อันนี้ก็จะแอดวานซ์ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับมีการเขียนโค้ด แล้วก็มีการเอาไปใช้ได้จริงแล้วก็ไปดัดแปลงเป็นสมาร์ทฟาร์มเอาไปดัดแปลงใช้การควบคุมไฟฟ้าในาบ้านได้นะครับแล้วก็ชุดที่4นี่ก็จะเป็นชุดที่เกี่ยวข้องกับสเตมก็เป็นชุดที่เราเรียกว่าเป็นชุดเมคเกอร์นะครับก็สามารถที่จะให้น้องๆให้คุณครูเนี่ยเอาของที่อยู่รอบๆตัวนะครับมาพัฒนาเป็นของเล่นมาพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ซึ่งทั้ง4ชุดนี้ก็ได้พร้อมที่จะวางจำหน่ายนะครับ แล้วก็เชื่อว่าของเล่นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทําให้คนไทยให้เยาวชนไทยเนี่ยมีความรักและก็มีความสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์มากขึ้นยังไงก็ฝากให้ทุกๆท,ท่านนะครับช่วยมาสนับสนุนแล้วก็มาเรียนรู้กับอของเล่นวิทยาศาสตร์ของทางอ,อพวชด้วยนะครับโดยาณะผลิตนะครับ ในฐานาะในฐานะของบริษัทแรมกโกประเทศไทยนะคะก็อย่างที่เรียนไปว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ทางอพวชได้ให้ความไว้วางใจนะคะให้บริษัทของเราเป็นผู้ผลิตและจัดจําหน่ายสื่อการเรียนการสอนชุดนี้ก็ตามมาตรฐานหลักสากลค่ะเรามีการความเชี่ยวชาญในเรื่องของการผลิตสื่อมาเป็นระยะเวลา45ปีแล้วก็ในการนี้ก็เป็นการดีที่ได้มีความร่วมมือกับทางภาครัฐหน่วยงานรัฐนะคะแล้วก็ได้ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับน้องๆเยาวชนเรา อยากให้ทางน้องน้องเยาวชนทุกคนนะคะรักในวิทยาศาสตร์แล้วก็เรียนรู้วิทยาศาสตร์ไปพร้อมกันค่ะก็หวังว่าชุดกิจกรรมทั้ง4กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ให้น้องๆได้เข้าใจเรื่องของวิทยาศาสตร์ว่าจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดยังแต่เปิดใจแล้วก็ลองลงมือทําดูค่ะก็ขอบคุณมากค่ะเชิญชวนทั้งักเรีนอะไร ก็สำหรับสื่อกิจกรรมชุดนี้นะคะมีหลากหลายมากแล้วก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ทั้งคุณครูทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะดังนั้นก็อยากจะเรียนว่าท่านผู้สนใจทุกคนนะคะสามารถที่จะติดต่อ,อหาชุดกิจกรรมเหล่านี้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นร้านของอพวชเองที่อ,องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะคะหรือว่าจะสามารถที่จะ หาจากสื่อทางออนไลน์ก็ได้นะคะจากไซต์ช็อปของเราค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็สนุกสนานสำหรับเด็กๆและเยาวชนไทยค่ะก็ยอยากฝา,ากว่าจริงๆเราก็โตมากับของเล่นนะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยก็คงมีความทรงจำที่ดีกับของเล่นของเล่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีพัฒนาการขึ้นมาได้นะครับ<ม>เรามีความฉลาดเรามีทักษะมีอะไรต่างๆขึ้นมาได้ ก็คิดว่าอยากที่จะให้ทุกๆคนให้ความสําคัญกับของเล่นโดยเพราะของเล่นของเราที่เป็นของเล่นที่มีประโยชน์แล้วก็สร้างการเรียนรู้ไปได้พร้อมๆกันนะครับก็สุดท้ายก็มาชวนเล่นของเล่นกันนะครับ <c oughs> ขอบคุณนะครับ